อยากเป็นนักกีฬาแต่มาเรียนเดือนละสองวัน คิดว่าจะเก่งไหม ขนาดพี่ๆที่เขาเป็นนักกีฬาเนี่ยเขายังหาเวลามาขี่แทบทุกวันเลย ถ้าเราอยากเก่งอยากไปแข่งก็ต้องหาเวลามาขี่หาเวลามาเรียนไม่ใช่เอาแต่ถามครูว่าเมื่อไหร่หนูจะได้แข่งหรือเราจะถามว่าขี่กี่ครั้งถึงจะเก่งครูก็อยากจะบอกว่าก็ขี่มันจนกว่าจะเก่งนั่นแหละอาจจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่ร่างกาย และก็ความสม่ำเสมอของเราเพราะร่างกายและความแข็งแรงของแต่ละคนไม่เหมือนกันอาจจะท้อบ้างแพ้บ้างตกบ้างเป็นเรื่องธรรมดาอย่าล้มเลิกที่จะทำเพราะเมื่อไหร่ที่เราล้มเลิกไปแล้วเนี่ยมันก็จะค้างคาอยู่ในใจเราไปตลอดบางคนอยู่ที่บ้านทำไมขี่ดีขี่ได้แต่พออยู่สนามแข่งทำไมทำไม่ได้ ก็อยากจะบอกแบบนี้ว่ามันมีเหตุผลอยู่เวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยม้ามันอยู่ในที่ที่มันคุ้นเคยมันจึงพาเราไปได้แต่พออยู่สนามแข่งเนี่ย สถานที่ที่มันไม่คุ้นเคยที่มันแปลกตามีผู้คนมากมายเนี่ยดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะต้องพามันไปอยู่ที่บ้านโอเคเราอาศัยมันมันพาเราไปได้แต่พออยู่สนามแข่งเมื่อไหร่เนี่ยมันจะต้องอาศัยเราแล้วถ้าคุณกลัวคุณปอดเมื่อไหร่ม้าคุณก็กลัวก็ปอดเมื่อนั้นความกลัวมันมีอยู่จริงแค่ในจินตนาการของเราจึงเป็นที่มาว่าทำไมม้าที่ผ่านการแข่งมาแล้วถึงมีราคาแพง ก็เพราะว่ามันมีประสบการณ์แล้วมันสามารถพาเราเอาตัวรอดได้ในขณะที่เราหมดแรงมันพาเราเอาตัวรอดได้ขณะที่เรากลัว แถมมันยังพาเราเอาชนะได้ในขณะที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำจะเกิดอะไรขึ้นกับมัน ส่วนตัวนักกีฬาเองก็สำคัญซ้อมมากก็มีโอกาสเก่งมากซ้อมน้อยก็เก่งน้อยเป็นเรื่องธรรมดาคนยอมแพ้ก็ไม่มีทางชนะส่วนคนที่ชนะก็ไม่เคยยอมแพ้อีกเรื่องนึงก็คือที่โค้ชเข้มงวดในการสอนเนี่ยอาจจะโดนดุบ้างด่าบ้างเป็นเรื่องปกติเลยเพราะเขารู้ว่ามันอันตรายแล้วมันก็จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่ทำตามดังนั้นทุกๆคำสอนเนี่ยผมเชื่อว่ามาจากความห่วงใยล้วนๆเพราะคุณพลาดได้ตลอดเวลาเขาไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับเราคุณอาจจะเครียดบ้างโดนกดดันบ้างต่างๆนานาจากโค้ชแต่เชื่อครูเถอะว่าเมื่อไหร่ที่เราทำได้เนี่ยความสุขนั้นจะตามมาแล้วพบกันสนามแข่งสวัสดีครับ